กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับจ๋าพากินคือเก่าค่ะ พี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า ได้แนวแซ่บแนวนัวมาฝากมาต้อนอีกแล้วจ้า ได้แกงสายบัวค่ะพี่น้องค่ะ แกงกะทิสายบัวใส่เนื้อปลาทูจ้ะใส่เนื้อปลาทูเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอามาเฮ็ดกินแซ่บๆเลยค่ะ สายบัวก็อ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ แกงใส่กะทิโอ้ย สูตรเข้มข้น กลมกล่อม อร่อยแซ่บนัว หวานนัวมันเว้ยแซ่บเข้ากันจ้ะกินกับข้าวสวยร้อนๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆกินอยู่บ่อนเก่าบ่อนเดิมของเฮาค่ะ กินอยู่ห้องครัวพนักงานร้านของเฮาเองจ้าพี่น้อง ได้เวลาพักผ่อนก็คือการกินข้าวค่ะพี่น้อง กินข้าวอิ่มๆแซ่บๆแล้วก็ไปนอนเล่นโทรศัพท์ค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้งานวุ่นวายแต่เช้าค่ะ ส่งงานหลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเป็นวุ่นๆบ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวลืมจ๋าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อพี่น้องจ๋า ผ่านมาทางนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าพากินช่องน้อยๆของเพื่อนๆแหน่เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องนำแหน่จ้า มื้อนี้ก็ได้แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า ยังบ่มีคลิปกินตำบักหุ่งอยู่อยากกินตำบักหุ่งล่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็กินค่ะตำเองแซ่บเองตำเองแซ่บเองเหมือนเมื่อคืนนะคะ ทุกคน โอ้ย มื้อนี้ก็ว่าอยากกินแกงอั่นปลากระป๋องใส่เส้นใส่วุ้นเส้นโอ้อยากกินอยากกินพี่น้องคะจักอยากหยังแหน่มีแต่แนวอยากๆค่ะ น้ำหนักก็ขึ้นเอาขึ้นเอาพี่น้องเอ้ยจิแม่นมันอ้วนอ้วนบ่ลงดอกค่ะพี่น้องค่ะ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน บัดค่ำมาหาแต่แนวกินค่ะพี่น้องเอ้ย นอกเรื่องอีกแล้วค่ะ นอกเรื่องไปค่ะ อ่ารสชาติของเราก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บหวานนัวปลาทูเนื้อปลาทูมีแต่ตอนใหญ่ๆค่ะพี่น้องแกะใส่โอ้แซ่บค่ะสายบัวนี่ก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปเก็บเด้อพี่น้องบ่มีหนองน้ำไปซื้อสายบัวเอาจ้าก็แกงเองค่ะ วิธีทำจ๋าบ่ได้ลงเด้อค่ะพี่น้องค่ะฟ้าวเฮ็ดแล้วก็มาทำงานค่ะเลยบ่ได้จับโทรศัพท์จักสิยากลูกไปโรงเรียนจักสิเฮ็ดกับข้าวหุงข้าวพี่น้องเอ้ยก็นั่นล่ะจ้ะก็แกงทั่วไปของเรานี่ล่ะค่ะ ทุบตะไคร้ทุบทุบตะไคร้ใส่ค่ะพี่น้องค่ะก็แกงปกติเหมือนแกงบ้านเรานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง พี่น้องก็สิเฮ็ดเป็นกันทุกคนอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะก็กินคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจ้ากินคือเก่าทำเองอร่อยเองแซ่บเองญ้องเจ้าของผู้อื่นบ่กินบ่แซ่บก็ว่าก็บ่บ่รู้นำเนาะเจ้าของเฮ็ดเองก็ว่าแซ่บค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ้าฝากขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นดูแลกดไลค์กดแชร์จ้าคือเก่าฝากขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้าและขอบคุณค่ะ